ปรับลุคเปลี่ยนสไตล์ ดึงความมั่นใจเปลี่ยนคนขี้อายให้มาไลฟ์หน้ากล้องได้ หลายๆ คนไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ เรื่องการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนตัวเอง การแต่งตัวแต่งกายแต่งหน้าทำผม ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุคลิกของเราอะค่ะ มันส่งผลต่อความมั่นใจของเรา ส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ผู้คนเข้ามามองเรา หลายๆ คนมองข้ามตรงนี้ไม่ได้สนใจแล้วไม่ได้ลองเปลี่ยนตัวเองดูบางที เราอาจจะลองเปลี่ยนการแต่งตัว ไปแต่งตัวในแบบที่เราไม่เคยแต่งมาก่อน หรือลองเปลี่ยนมาทำในแบบที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน หลายๆ คนก็คืออยู่ใน comfort zone นะคะ ยึดติดการแต่งตัวหรือภาพลักษณ์เดิมๆของตัวเองแล้วไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเลย โค้ชอยากแนะนำว่าลองเปลี่ยนภาพลักษณ์ปรับลุคตัวเองเพื่อสร้างความมั่นใจให้เราดูนะ ลองเปลี่ยนตัวเองดูแล้วดูว่ามีใครทักมีใครชมเรามากแค่ไหน แล้วตัวเราเองพอเราเห็นตัวเราอะ ลุคดีขึ้น ดูดีขึ้น มีคนชมมากขึ้น มันทำให้เราอะมีความมั่นใจ พอเรามั่นใจ เรากล้าออกมาไลฟ์ออกมาพูดหน้ากล้อง ลองดูนะคะ ลองปรับลุคเปลี่ยนบุคลิกดู เปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนสไตล์ดู แล้วเวลาเราออกมาไลฟ์หน้ากล้องอะค่ะ มันจะส่งพลังมากๆ เพราะว่าพอเราเปลี่ยนลุคปรับลุคที่มันดูดี แล้วมันมีความมั่นใจส่งมาจากข้างใน เราสามารถส่งต่อความมั่นใจออกไปถึงข้างนอกถึงหน้ากล้อง แล้วก็ทะลุไปหาผู้คนที่เข้ามาชมเข้ามาดูไลฟ์ดูคลิปเราอะค่ะ ลองเปลี่ยนลุคปรับลุคดูนะคะ แล้วอะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ